วิธีการที่จะฟอกแล้วผ่านคาสิโน
อ้าวครับ7วิธี
แลกเงินสด
ก็ cash in cash out จบนะครับ
แล้วก็พกมาแต่มันก็แหมมันจะไปเยอะอะไรใช่ไหม
มันก็ต้องพกเงินสดๆแล้วถือใส่กระเป๋ามาเหมือนอาเซียสมัยโบราณ
คาสิโนเขามีวิธีการบางทีก็จะใส่เข้าบัญชีมาอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่ว่าก็มันก็คงอันนี้เป็นวิธีแรก2ก็คือสมรู้ร่วมคิดกันระหว่างผู้เล่น
อ่ ไป นี่
คุณจิมมี่พกมาส่วนหนึ่งดิฉันพกมาส่วนหนึ่งมาเล่นกันพอเล่นเสร็จปั๊บคือมาด้วยกันนี่แต่คนนึงเสียคนนึงได้สุดท้ายก็คือโต๊ะพนันนั้นนะคือเป็นแหล่งฟอกเงินแล้วคุณก็เอาไปแลกเงินสดแล้วก็สามารถที่จะเอาเงินกลับออกไปได้นะคะการย้ายเงินผ่านบัญชีของ
ใช่ รวม ใช่
junket นะคะ
นี่ลูกค้าในประเทศหนึ่งก็จะวางเงินหรือว่าทรัพย์สินไว้ในบัญชีของ junket แล้วก็ไปเบิกถอนออกมาเพื่อไปเล่นในอีกที่หนึ่ง มันมีเครือข่ายไง
หักลบกลบกันบัญชีต่างๆหักลบกลบบัญชีผ่านบัญชีลูกหนี้ผู้มาใช้บริการในประเทศหนึ่งแล้วก็ไปอีกประเทศหนึ่งได้5คือการใช้บัญชีผิดวัตถุประสงค์คือการใช้บัญชีการพนันเพื่อโอนเงินอย่างผิดกฎหมายระหว่างกันอย่างเช่นการซื้อขายสินค้าผิดกฎหมายนะคะ6การใช้การซื้อบัญชีของผู้ชนะการพนันคุณจิมมี่ชนะใช่ปะฉันซื้อเลย
ครับ ขอซื้อบัญชีต่อ
และดิฉัน on top ให้อีก 10% แบบนี้เป็นต้นและสุดท้ายการทำธุรกรรมจำแลงโดยการสร้างหลักฐานเท็จคือ
ครับ
ไม่มีอะไรเลยจองโรงแรมจองห้องนู่นนี่นั่นแต่ไม่ได้ไปจองการเล่นแต่สุดท้ายเนี่ยสามารถที่จะได้เงินกลับไปได้เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นสิ่งที่คุณธนากรบอกว่าเนี่ยวิธีการเนี่ยเขาทำกันแบบนี้นะ